สบายดีมันนี้อันสเ,อเสียเสื้อผ้าลงไปบริจาคส่อยคน,นันเขียนขาเจ้ากักตัวอยู่รักเกา้าเนาะเอาเสื้อผ้ามาบริจาคยูวัดพี่น้องให้คนเอาไปส่อยคนติดโควิดอยู่รักเกา้าตอนนี้ทากับยูวัดอันบ้านสมภัทวิไลเนาะถ้าใคมีเสื้อผ้าหรือว่าผ้าห่มหรือว่าเครื่องเครื่องของเครื่องใช้ฮัแหละเนื้อกินก็สามารถมาบริจาคได้ที่บ้านที่วัดบ้านสมภัทวิไลเดอ้อพี่น้องไปไปบริจาคเลยบัดนี้ ทา่จายะคเนีาิ à ่วที่ดมัญ่มเอยดน้วนองาอ้าวจ่นพนันโยมทั้งหลายเนาะเอาซีบอาถึงเรื่องสาราหงําบ้านสุพรรณบิไเลเนาะเมื่องประกอบเขตโซนเดเคได้สร้างขึ้น สองอันปีสองสองพันสิบเอ็ดเนาะเดี๋ยวนี้ก็อันทางดั้งกับอกไก่กันยังบ่ได้เนาะหลังคากันยังบ่ได้เนาะก็พอ,อญญแพ่เอาคนจันโน่เด้อผู้ใดคนไทยผู้ใดเนาะก็ยังโมทนาแล้วก็เซิร์ได้เด้อเซอร์มโนมาทานได้อันสิ่งที่ขาดเหลืออยู่ในวัดดิสัญญาเอาช่วงนี้จะได้กระเบื้องช่วงนี้ห่างกับกับพวงเล็กเนาะเพราะว่ามูลลา้หลังคาก้อนบริสันย์มันก็จะสบายเนาะอ๋ะอเท่านี้แหละแผ่นเห็นโซลาเซลล์ดิจ้ะ สุรเสียวพร้อมดอกไฟสุรเสี้ยวเพื่อในการปลุกโมทนาน้ำก็ได้เด้อเพราะว่าทานหลอดไฟป็นแสงสว่างของชีวิตเนาะหลอดละสองร้อยห้าสิบเนาะไม่ได้แพงเนาะโชื่อเออทุกวันทุกอาทิตย์นะเอ่อต่อไปเอากระชีไปถ่ายบริเวณวัดให้ให้เบิ่งเลยอันนี้กระชีพาพี่น้องมาเบิ่งนเนศาลาพงธรรมเพียงสักหมดแล้วพี่น้อง เค็ดมาตั้งแต่ปี2 0 1 1จนตอนนี้หอดปี2010แล้วกันยังบม่แล้วเนาะอัน,นสำหรับไผยที่ยอยากซ่อยอยากซ่อยสร้างสาวัว่าเราจะเก็ดบุญก็สาม,มารถติดต่อมาทางทางอนนี้ได้เลยเนาะนี่สทให้พี่น้องเบิงหากก็ได้เสากับอันนี้แหละเบิงนำก,กันเลยเนาะพี่น้องนี่สาลามูม่นธรร ตอนนี้เพื่อนกะต้องการพวกกระเบื้องเลยกะโครงเล็กโครงเล็กเพื่อนว่า,วาได้จำได้กะเห็ดไปก้อนเพื่อนว่าเดี๋ยวนี้ค่ะยังบม่มียอบบริจาคหลายมีนยหน่อยนึงเดี๋ยวนี้ค่ะอันนี้แม่นบริเวณวัดอันนี้แม่นบริเวณวัา,นนววาให้เพื่อนดู หลายคนอันบริจาคเธือเล็กเชือน้อย ของยาพออันยาพอที่เพิ่นมาเพิ่นได้ลวงรับไปแล้วเนาะยังบอแล้วอันนี้กะอันนี้เป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำห้องน้ำ เราทามาแล้วเนาะอันก็ยังขาดเหลือหลายสิ่งหลายอย่างหากก็ได้แต่เสาพี่น้องกันยังบบมีเจ้าภาพเจ้าสัทธาอนุโมทนานากัดกันเนาะผู้ละหาผู้ละซิบก็ได้พี่น้องก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางอินดีไลน์ที่ขึ้นไว้ให้เลยเนาะหรือว่าผู้ใดสะดวกเข้ามาที่วัดบ้านสมผัสวิไลได้เลยเนาะก็เข้ามาหาเผืนยวัดได้เลย กสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพอกันใหม่คลิปหน้าอ,อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สา,าวาเซโน,โน,โน่เนเด้อ